ชอบกลิ่นอายคำว่า homemade มากเลยอะ มันดูแบบใส่ใจดีชาวสมุทรปราการเขารู้ยังไงว่ามีร้านเนี้ยหลบตัวอยู่นี่เขามีเบเกอรี่ที่เรียกได้ว่าแทบจะทุกแบบที่มีในแถบทวีปนี้หรือทวีปหน้าครัวซองนิวยอร์กรวมถึงเจ้าตัวและก็เจ้าตัวนี้ด้วยที่เป็นไฮไลท์ที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่นมแมว
ช ที่ หรือ โร และ และ แต่เป็นนมฮอกไกโด
โอ้ต่ออีกใช่ไหมเนี่ย
หยิบมาเยอะแล้วว่า
แต่มีชูครีมนะ อีกสักหน่อยละกันขนมที่เนี่ยเขามีหน้าตาหลากหลายแบบมากเลยค่ะทุกคน
ตัว และที่สำคัญราคา
อ่ะ 10 20 30 40 50ไม่เกินนี้
พอแล้ว
มันก็เลยหยิบเพลินไงฝั่งคาเฟ่ฝั่ง
นอกจาก
Happy Birthday ก็มีคนที่บอกว่าพอแล้ว
อ่ะ คำเตือนก่อนเข้า
เดินเข้ามาเพลินๆรู้ตัวอีกทีบินยาวเป็นหางว่าวเด้อ
น่ารักอะ
อันนี้คือแซนด์วิชเกาหลีที่เสิร์ฟมาแบบ portion อเมริกัน
อร่อย
แล้วใครอยากได้ feel อาหารเช้า
แซนด์วิชแบบเย็น
กินตอนเช้าอิ่มยันเย็น
แต่ส่วนอันนี้
คืออิ่มสังเกตอะว่าขนมปังที่เนี่ยแป้งดีมากใดๆคือ
และ
homemade ทำสดเจ้าตัวเนี้ยคือขนมปังฮอกไกโดใส่ให้มันแน่นๆและไม่ได้แน่นแค่อย่างเดียวอย่างอื่นก็แน่นจากขนมปังไข่เค็มลาวา
ไอ โอ และ ดู
สดเป็นน้ำกระเต๋วเลย
ไม่ใช่ขนมปังปกติ
และที่เซอร์ไพรส์ความใหญ่ของครัวซองนี้
ความ ข้างใน
ยังกับขุมทรัพย์ช็อกโกแลตลาวา
ตัวแป้งกรอบ